สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Stallion Centaur สองร้อยห้าสิบ Max นะครับผม จัดทรงคาเฟ่นะครับ สวยๆเลย ตูดมดนะครับ หล่อๆเลยนะครับ สีดำนะครับคันนี้ สวยมากนะครับ ท่อเดิมๆนะครับผม ยางใหม่ๆนะครับ ดอกหนาๆเลย ตัดท้ายยูนะครับ พร้อมเบาะนะครับ สวยๆ ชุดสีดำเดิมนะครับ สวยมากนะครับ ริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะครับ แฮนด์เดิมนะครับผม กุญแจสองดอกนะครับคันนี้ ไมล์อยู่ สองหมื่นหกพัน โลนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ เครื่องยนต์ดีมากนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ขาดท่อแต่งสักใบนะครับ เฟี้ยวเลยคันนี้ โดยรวมสวยสะอาดเลยนะครับ ทรงสวยมาก คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ